ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น บัวตอง ใจเย็นบัวตองใจเย็น ไปลูกไป ไปเลย โอ้ เอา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  ออกจากกรงผสมพี่น้อง มาทดสอบเบิ้งลงดินเบิ้ง ก็โอเคครับ ปลามาเถียงอยู่ของบ่ลงครับ เหนียวอีหลีนก เหนียวแห้ง สิพ่อสำเนีล่ะ หอมปากหอมคอเอาลง เอาลงเทศเบิ้ง หลังจากออกจากกรงผสม จะออกเล่นดูดูบ้างนะครับ ช่วงนี้ก็ผสม เจ้าพุทธซ้อน ก็เลยหยุดผสมบัวตองไว้ก่อนมือปืนบ่พอ เล็งเห็ดพุทธซ้อนครับออกมาสองสามจุดลูกตายเบิด ครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงส่ำนี้แหละครับผม โชคดีมีเงินใส่อยู่ดีมีแห้งสุขุทุกคนครับสวัสดีครับ